อย่าดิ จะรีบไปไหน
Your judgment comes.
มา First Blood สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนพบกับรายการ แคสเกมจัง TV โอเคก็วันนี้ก็เปลี่ยนแนวมั่งกับเกม Legend of Ace นะผมเป็นเกมแนว MOBA ที่บังเอิญเจออีกแล้วนะ <laughs> ในมือถือนะผม โอเคก็ ลองเล่นก็สนุกดีนะผมก็ไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มานานแล้ว โอเค นะก็ไปกันเลยดีกว่านะ โอเคเราจะมาเล่นสักแมตช์หนึ่งก็พอละ ออเดิร์ฟนะผม โอเครอ map ไปนะ อันนี้เพิ่งเล่นเป็นนิดหน่อยนะเลเวล5อยู่ โอเคจับคู่เรียบร้อย โอเคมา ตัวที่เล่นน่าจะเล่นตัวนี้นะผม เบโลน่านะผม
My vengeance is in readiness.
โอเคแม่งส่งคล้ายๆแวนเลย <laughs> โอเคเราเล่นสายเอาเพิ่มเลือดกับสายวิ่งดีกว่านะผมเพราะสายประจำ ผมเลยเพราะผมเล่นประมาณนี้แหละนะโอเคไป โอเคเราต้องเลนล่างนะผม4 3 2 1ไป โอเคบางตัวก็ไม่ค่อยรู้จักนะ <laughs> เพราะเพิ่งเล่นนะ โอเคนะผม ไป ผมแม่งควง อย่างเท่ <laughs> ควง โอเคเราไปเลนล่างก่อนนะ เราไม่เน้นฟาร์มนะ เราเน้นลุยอย่างเดียว
Your judgment comes.
เราเน้นป้อมอย่างเดียวนะผม โอเค ก็ลืมละ แล้วแนวเนี้ยเกมแนวเนี้ยนะ โอเคมีแท้งตามหลังนะ
Your judgment comes.
โอ้โหสองตัวเลย โอเคตอนนี้ก่อนไม่ต้องสน อย่าดิ จะรีบไปไหน
Your judgment comes.
มาFirst Blood โอเคตีป้อมก่อน โมแมลงมา เหมือนแวนเลย ทรงเหมือนแวน โอเคเราตีไปก่อน
Say your prayers.
โอเคถอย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  ฟาร์มหน่อยนะ ไม่เน้นฟาร์มฟาร์มนิดๆหน่อยๆพอ
You won't escape.
แม่งอยู่รอบวงว่ะ
You won't escape.
มา stun ทำไม่ช้า skill 2นะไม่ช้านะ เอาซี่เอาซี่เอาซี่ไม่ตายได้แล้ว โอเค kill ไป2แล้วนะ double kill โอเครักษาก่อน โอเคไป เลนต่อไปนะ
Say your prayers.
อันนี้น่าเป็นตัวทดลองตัวฟรีอยู่เพราะว่า ยังไม่มีตัวไหนเลย <laughs> ที่ถูกใจเดี๋ยวถ้าถูกใจเดี๋ยว เล่นเลย
Your judgment.
เดี๋ยวซื้อเลย อย่างน้อยก็เนี่ยถูกใจไปตัวแล้ว <laughs> ถูกใจสาย carry ตัวแล้ว Rampage
Say your prayers.
มาทำไม อะไรแม่งเดินผ่านกูเฉยเลย มาสิมาสิ อะไรเรา อะไรเราเดินผ่านกูเฉยเลย เดี๋ยว
Your Say your prayer.
โอเคช่วยกัน เรียบร้อย God line โอเคคิวไป7แล้วนะ อะไรแล้ว มาทำไม ช้า เดี๋ยวเราอยู่ในวง ตีไป
Your judgment comes.
โจดีหาเรื่องวะ คิวไป8แล้วเนี่ย โอเค
Your judgment comes.
โอเคโจมตี เดี๋ยวทำไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย เลนกลางอะ มาสตัน อุ้ย
Say your prayer.
กอดไร
Say your prayer.
อะไร
Ally has been slain.
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเลนกลางก่อน
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
เลนกลางไม่ทำอะไรเลย
You won't escape.
เดินผ่านกูเฉยเลย โอเคไปต่อนะ
Your judgment comes.
ตอนเลนกลางนี่แหละ
Your judgment comes.
Enemy has been slain.
แน่จริงมา สิ
You won't escape.
มาสิ ไป
Your team has destroyed a turret.
โอเคคิว11แล้วนะ มาทำไมแล้วไอ้ตัวนี้
Say your prayer.
มาทำไม มา เยี่ยม โอเคลุยเลยบุกเลย
Your team has destroyed a turret.
Your judgment comes.
An enemy has been slain.
โอเค โอเค attack ออกแท็กไปเลย ไกลแล้วเยี่ยม Victory ครับผม โอเคนะผมก็ใครได้
My vengeance is in readiness.
MVP นะ นี่ได้ MVP ครับผม โอเคนะผมค่า 12 นะ <laughs> ตาย0 โอเค
My vengeance is in readiness.
โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีผมโอเคไปละบ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับผมโอเคไปละบ๊ายบาย